พอรอ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง พบมาพบกันกับน้องฟ้านะจ๊ะ
รอนแล้วบ่แม่
โอ้ย
ชุบ
คันว่าเพราะว่าอยากเจียวเอง
งง
โอ้ยหน้าสวยจังเลยนะดูแม่ค้าคนนี้ทำไมสวยจังเลยนะฮะ
อืม นี่มี
มีขากระปุกกระเปื้อนพ่อโอ้ย เอาเอาจะได้กินไหมนี่
ชุบ
เอา
แม่
ว่าสิทอดเองก็คือเอื้นหาสุกหาแม่ในบาทนี้
ชุบ ลงไหนบ่
ได้แล้วได้แล้วลงได้แล้ว ลงได้แล้วจ้า ลงได้แล้วจ้าสุกร้อนแล้วจ้า เอานางทำเองนะโอ้โอ้โอ้ยปรุงไว้ปรุงไว้มาเจียนนั่นแล้วเอา มาลุ้นกันนะพี่น้องว่านางสิเฮ็ดได้บ่ ไม่เลยมั้ง
หายแล้วยังอยู่
กลับยังไงกลับยังไง โอ้จับด้วยเออ โอ้ยเก่งอยู่เด้อกลับได้เอง
ชุบ
เก่งอยู่นะจ๊ะระวังน้ำมันกระโดดใจ
เฮ็ดดิ
เออทำอ่ะเจียวแล้วแต่สิเจียวเองเนาะให้คนอื่นบอกเลยไง
นี่กินนี้
อืมไปกินไหน กลับหรือยังน่ะ
ยางอยู่
กลับได้แล้ว
ปึ๊บ
จับเออจับกระทะด้วยกลับ เออ จานอยู่ไหนจาน
โอ้ชุบ
สุกแล้วน่ะจานอยู่ไหนล่ะ
ชุบ
อยู่ไหน นางเฮ็ดของนางได้นะพี่น้องเออ นั่นปึ๊บประจัดพูน่ะเตรียมจานแต่ผู้ควร
ระวังระวัง
โอ้ยน้ำมันก็บ่เอาออกเนาะเอากระซ่ากินเองดอก
อะไรจ้าไข่เจียวหมูสับ
ป้าโตสวยเหมือนคนทอดเลยอ่ะ เอาเดิน ลุก จับเก้าอี้เดินไปด้วย
ตรงนี้
เออปรุงแล้วก็เออตกตกตกซะเนาะลุก
ชุบ และ
อืมอืม
ชุบ
เอา
แม่จ๋า
จักอยากแม่จักอยากซุปป่านนี้เอา
เฮ็ดไปแน่นี่
อืม เฮ็ดให้แน่น
ชุบ
ส่งนะก็ ส่งนะก็พอส่ง
แม่ ไปดึงเชือกรูดเชือกไง ต้องมัดเชือกก่อน ชุบรับรับไป
เขาบอกพุงน่ะ พุงหนู
ยอมรับอยู่นะคะว่ามีพุงค่ะ
ดูที่แล้วบ่
ยอมรับอยู่ค่ะว่ามีพุงค่ะ
มันจะย้อนแสง อ่ะถือไป มันย้อนแสงหน่อยนะพี่น้องเอ้ย
ทีนี้
ไปกินไหนก็กินไป
แม่ ลืมลืม
กินไหนก็กินไป
แม่
จ้ะ
แงะ
ลืมเขาอีกแล้ว
ลืมข่าวอีกแล้ว
ลืม
แน่แน่ลืมข่าวอีกแล้ว ทำไงล่ะทีนี้ ไปเอาข้าวอีกเหรอ
เอาเขาอีก
เอาเอาข้าวอีกก็ ลืมข่าวอีกแล้ว เออย่างเออเออเออ
ลืมเขาอีกแล้ว
ลืมข่าวอีกแล้วเอานั่งลงแล้วก็ตัก อืมก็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 
นี่เอาที่นี่
เออนั่นแหละ จะเอาลายลาย แห้งกระปุกง่ายนะ ปุกหนูนะ
ค่ะ ชุบ
อ่ะตักอย่าเอิ้นเขาเห็นยังเด้ กระเทิบเข่าติล่ะเออเออเออบ่เซิงกระเทิบเข่าเออตักดีๆ โอ้เอา วู้วู้ พอบ่ เอาอีก
ไปลูกกินน้ำกัน
เอออ่ะ
ทุกรอบเลยถ้าตักข้าวเยอะๆนะไม่ได้ตักกินคนเดียวเด้อป้าลุงเลยตักไปเพื่อป้าลุง
โอ๊ย
พอหรือยัง
สามรอบแล้ว
ยังบ่เบงอยู่
พอยัง
พอแล้ ว
พอแล้
อืม
วเอาไปไปจ้ะปิด
ปึ๊บ
ปิดเอออ่ะลูก
ส่งไปปะ
เออปลุกไว้ก่อน
ทางพวกมึงอยู่ที่บ้านนะเอาไปไหนป้าลุงกินนะ ไม่ได้กินผู้เดียว
เอา อืมอืมอืม
แม่
อืมถือไป ใครโทรมา กินไปย้อมเอิ้นไปเลยเนาะกูตายเบิดแล้ว ดูดิโถทำให้สวยๆเนี่ยไม่สวยแล้ว โอ้ยอุตส่าห์ทำให้สวยๆนี่นะ ดูสิ จะสวยไหมเนี่ย จะสวยไหมเนี่ย ข้างนี้แหละ
ทุก
สวยอ่ะ สวยหรือยัง ไม่ขึ้นเออสวยอย่างมาก มาค่ะพี่น้องค่ะ ตำซั่วตำซั่วข้าวปุ้นนะคะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาแม่
ไข่เจียวนะ
ผักเต็มเลย
ตอนเช้า และ ทุก
เติบมาฟ้าให้ แม่นั่งด้วย มาเด้อพี่น้อง หิวแล้ว มาเร็วๆ เร็วเลยนั่นน่ะ ผมต้มใหม่ หน้าไม่ได้ทาแป้งเลยทาแต่เช้าแล้วก็แล้วเลย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ฉันบ่เอานะคะฉันจะเอามือค่ะ
ทอง ลูก
เอาแต่สองนะแม่สอน
ลูกแม่ ลูก มีทองแล้ว
สอง แม่สอนอยู่มามามา
อืม
นั่งเร็วๆ มาเด้อ
เธอจะนำใส่
จะนั่งไหน มันเห็นอยู่นี่ไง เห็นอยู่นะไงนั่งลงมา เติมมาฟ้า เออ เห็นไหม เห็น เห็นอยู่นะไง โอ้ยปอดแม่วะ
ลูก แม่
กินส้มตำอร่อยเลยค่ะ
ลูกบอกให้บอก
ผัก
ลูก กินได้ลูก
มาเด้อค่ะมาเด้อค่ะ
ตอนเช้า
เดินครับเดินครับ มากินตามซั่วเด้อ ตามข้าวปุ้นค่ะตามข้าวปุ้น
หมุนก่อน
หยุมนะบ่หยุมมันบ่แซ่บ
หมุนก่อน
พี่น้องเอ๋ย ชอบกินกับสะอม แต่พอพักมันก็เป็นร้อยเด้อนี่คือว่าเด้อ
ไปตัดเอา แล้วหยอก
ตัดพี่น้อง อร่อย พี่น้องค่ะ เราต้องหยุมเอานะคะถ้าไม่หยุมไม่แซ่บ
ไม่ด้วย
ไม่ชอบบ่เป็ดบ่ กินได้บ่
อืม
ต้องความอ่ะ ใบบัวบก
ใบบัวบก
เนี่ย
กินแก้ช้ำอกช้ำใน มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ๆแถวนี้มากินน้ำกันเด้อ ผู้ใดอยู่แถววิเศษสุขมาเด้อค่ะทานอยู่ตอน
ลูก
อืมครับ
แซ่บบ่แซ่บ
แล้ว
นี่
จับไปแจกยกโป้อย่างเดียวอืม
อืมแซ่บ คือกันค่ะ
เดี๋ยวย่องคุณแม่ตัวเองลาย ทุกต่ำจะมาสิแจกตัวเจ็บจ้ะ ให้ต่ำแจกกว่ากัน
มา ลูก แบบนี้
กูแต่งหน้าให้แล้วกันว่าแล้วนี่นะ
เดี๋ยว
น่ะ <laughs> เปลี่ยนไว้ไว้เดี๋ยวพี่น้องเลย
ลูก ลองดู
กูแต่งหน้าให้แล้วเจ็บเลย สวยไหมถามดิน้องฟ้าสวยบ่
ไม่ชุบ เนี่ยบ่เป็ดบ่ กินได้บ่
ก็ตามตาสีเหลืองมันไปตรงไหน ก็ตามตาสีเหลือง
อืมที่รถจักรไอ้ พระรามสอง
แล้วมันก็กลับมานี่บอก แล้วมือที่นั่งรถสองแถวเล็ก ก็มันมันก็วิ่งแล้วก็มันก็วนกลับมาบอก จะนั่งลองนั่ง หนึ่งรอบ นะคะ จะนั่งหนึ่งรอบมันจะเสียเท่าไหร่ ไปกลับ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท ไปแล้ว เราจะกลับบ้านวันที่ยี่สิบหก
เดี๋ยวค่อย
นางอำมาลาบอก มึงกับเพื่อนมึงมาวันที่ยี่สิบหกกูจะไปมุกวันที่ยี่สิบแปดนะบอก มึงขึ้นรถวันที่ยี่สิบเจ็ดนะ ตอนเย็น เช้ามาถึงวันที่ยี่สิบแปดนะวะ มึงก็ไม่ได้ไม่ได้เสียค่ารถนะวะเพราะว่านายก็มามุก ไอ้ย่อยมา มันก็เลยถือโอกาส กินแบบว่าบริปากว่าทั้งเลย
เขาจะ
เอิญไม่ไปลง
มาลองกินบ้าง
โอ้ยไปลงกินบ้าง
ไม่รู้ ว่าคือเจอำมาลาเพิ่นสิเข้ามาอุบล
มุกมุก
เขาเข้ามาโม
อามามุกดาหาร ได้แล้วครับพายย้อนมา มาหาหมอเหมือนเดิมเลย
อืม
ก็เลย
ขอบคุณค่ะผม
ขอบคุณค่ะ บ่าวล่อหล่อ
กินบ่ว่าบ่บ่จ๋าพี่น้อง แม่น้องฟ้า
บ่าวล่อหล่อจ้า การจัดการ
กินข้าวกินบ่เว้าเลย
ไม่สนใจป้าลุงเลยอ่ะ
ลุก อืม
อืม ฝนมาแล้ว เราไปฝนตกมาแล้ว
ลงพี่น้อง ดีแดง ลูกค้าแต่เช้า
ฮะ
ลูกค้าแต่เช้า เดี๋ยวจะห้องหมู
สิบกว่าแล้วประมาณ
ไม่จับมา
เรื่องค่ะ มาเนี่ยก็เก็บภาพบรรยากาศไว้สักหน่อยด้วยจ้าเพราะว่าเจ้าของช่องก็ไม่ได้สนใจใครแล้วค่ะกินอย่างเดียวค่ะ
หิว หิวแล้ว หิวเลย
เพราะอันแตกต่างงานในละกาไม่ได้สนใจแล้วค่ะกินอย่างเดียวนะคะ อ้าว จะคุยกับเอาไปแล้วเหรอค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฝากฝากเรื่อง
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะคะขอบคุณที่ติดตามด้วยจ้า
อืม ทำมาให้กำลังใจน้องฟ้าในเด้
แม่น้องฟ้าริมโขงนะคะ
อเดี๋ยวขอบคุณค่ะ
แม่น้องฟ้าริมโขงนะคะอย่าลืมกดเข้าไปด้วยค่ะกดตุ๊กจกกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ กำลังใจให้น้องฟ้าด้วยจ้า
ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เนื้อไหมคะ พี่จะหมู พี่วาน
กินไปย้อมเอิ้นไปเลยเนาะอูตายเบิดแล้ว ดูดิผมทำให้สวยๆเนี่ยไม่สวยแล้ว โอ้ยอุตส่าห์ทำให้สวยๆนี่เนี่ย ดูสิ จะสวยไหมเนี่ย จะสวยไหมเนี่ย ข้างนี้แหละ
ตุ๊ก
สวยยัง สวยหรือยัง ยังไม่ขึ้นเออสวยอย่างมาก มาค่ะพี่น้องค่ะ ตำซั่วตำซั่วข้าวปุ้นนะคะ
ตุ๊ก
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
กินเอง
มาแม่ ไข่เจียวนะ ผักเต็มเลย
ตอนเอา และ ตุ๊ก
เติบมาฟ้าให้ แม่นั่งด้วย มาเด้อพี่น้อง หิวแล้ว
อืม
มาเร็วๆเยอะเลยนะเนี่ย ผมต้มใหม่ หน้าไม่ได้ทาแป้งเลยทาแต่เช้าแล้วก็แล้วเลย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ฉันบ่เอานะคะจะเอามือค่ะ
ทอง ตุ๊ก
เอาแต่สองนะแม่สอน
ตุ๊กแม่ ลูก กินทอมแล้ว
สอง แม่สอนอยู่
อืม
มามา นั่งเร็วๆ มาเด้อ
เธอจะนำใส่
จะนั่งไหน มันเห็นอยู่นี่ไง เห็นอยู่นะไงนั่งลงมา เติมมาฟ้า เออ เห็นไหม เห็น เห็นอยู่นะไง โอ้ยปอดแม่โอ้ย
ตุ๊ก แม่
กินส้มตำอร่อยเลยค่ะ
ตุ๊กบอกให้ก่อน
อืมอืม อืม ผัก
ตุ๊ก กินได้ปะ
มาเด้อค่ะมาเด้อค่ะ
ตอนเช้า
เดินครับเดินครับ มากินตามซั่วเด้อ ตามข้าวปุ้นค่ะตามข้าวปุ้น
หมุนก่อน
หยุมนะบหยุมมันบ่แซ่บ
หมุนก่อน
พี่น้องเอ๋ย ชอบกินกับชะอม แต่พอพักมันก็เป็นรอยเด้อนี่คือว่าเด้อ
ไปตัดเอา แล้วหยอง
ตัดพี่น้อง อร่อย เนาะค่ะ เราต้องหยุมเอานะคะถ้าไม่หยุมไม่แซ่บ
ไม่ด้วย
ไม่ชอบบ่เป็ดบ่ เปลี่ยนแบบบ่
อืม
ต้องความอ่ะ ไปโบโบ
ใบบัวบก
อย่างนี้
กินแก้ช้ำอกช้ำใน มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ๆแถวนี้มากินน้ำกันเด้อ ผู้ใดอยู่แถววิเศษสุขมาเด้อค่ะทานอยู่ตอน
ลูก
อืมครับ
แซ่บบ่แซ่บ
แล้ว
นี่
จับไปแซ่บยกโป้อย่างเดียวอืม
อืมแซ่บ ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวย่องคุณแม่ตัวเองลาย ทุกต่ำจะมาสิแซ่บตัวเจ็บจ้ะ ให้ต่ำแซ่บกว่ากัน
มา ลูก แบบนี้
กูแต่งหน้าให้เรียบกันว่าแล้วนี่นะ
เดี๋ยว
น่ะ <laughs> เปลี่ยนไว้ไว้เดี๋ยวพี่น้องเลย
ลูก ลองดู
กูแต่งหน้าให้แล้วเจ็บเลย สวยไหมถามดิน้องฟ้าสวยบ่
ไม่ชุบ เนี่ยบ่เป็ดบ่ กินได้บ่
ก็ตามตาสีเหลืองมันไปตรงไหน ก็ชอบตาสีเหลือง
อืมที่เขาจับไอ้ พระรามสอง
แล้วมันก็กลับมานี่บอก แล้วมือจะนั่งรถสองแถวเล็ก ก็มันมันก็วิ่งแล้วก็มันก็วนกลับมาแบบ จะนั่งลองนั่ง หนึ่งรอบ นะคะ จะนั่งหนึ่งรอบมันจะเสียเท่าไหร่วะ ไปกลับ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท แต่แล้ว เราจะกลับบ้านวันที่ยี่สิบหก
เดี๋ยวค่อย
นางอำมาลาบอก มึงกับเพื่อนมึงมาวันที่ยี่สิบหกกูจะไปมุกวันที่ยี่สิบแปดนะบอก มึงขึ้นรถวันที่ยี่สิบเจ็ดนะ ตอนเย็น เช้ามาถึงวันที่ยี่สิบแปดนะวะ มึงก็ไม่ได้ไม่ได้เสียค่ารถนะวะเพราะว่านายก็มามุก ไอ้ย่อยมา มันก็เลยถือโอกาส กินแบบว่าบริปากว่านั่นเลย
เขาจะ
เอิ้นให้ปลาลุง
มาลองกินบ้าง
โอ้ยปลาลุงกินบ้าง
ไม่รู้ ว่าคือเจอำมาลาเป็นสิเขามาอุบล
มุกมุก
เขาเขามาโม
อามามุกดาหาร ได้แล้วครับพายย้อนมา มาหาหมอเหมือนเดิมเลย
อืม
ก็เลย
ขอบคุณค่ะผม
ขอบคุณค่ะ บ่าวล่อหล่อ
กินบ่ว่าบ่บ่จ๋าพี่น้อง แม่น้องฟ้า
บ่าวล่อหล่อจ้า การเจ็บบา
กินข้าวกินบ่ว่าเลย
ไม่สนใจป้าลุงเลยอ่ะ
ลุก อืม
อืม อืม ฝนมาแล้ว เราไปฝนตกมาแล้ว
ลงพี่น้อง ดีใจ ลูกค้าแต่เจ้า
ฮะ
ลูกค้าแต่เจ้า
อืม
เดี๋ยวจะห้องดู
เจ็ดกว่าแล้ว
ไม่จับมา
เรื่องการ มาเนี่ยก็เก็บภาพบรรยากาศไว้สักหน่อยด้วยจ้าเพราะว่าเจ้าของช่องก็ไม่ได้สนใจใครแล้วค่ะกินอย่างเดียวค่ะ
หิว หิวแล้ว หิวเลย
เพราะอันแจ้งจางงามแน่ละกาไม่ได้สนใจแล้วค่ะกินอย่างเดียวนะคะ อ้าว จะคุยกับเอาไปแล้วล่ะค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝากฝาก
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะคะขอบคุณที่ติดตามด้วยจ้า
อืม ทำมาให้กำลังใจน้องฟ้าในเด้
แม่น้องฟ้าริมโขงนะคะ <laughs>
อ
แม่น้องฟ้าริมโขงนะคะ อย่าลืมกดเข้าไปด้วยค่ะ กดตุ๊กจกกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะขอบคุณค่ะ
กำลังใจให้น้องฟ้าด้วยจ้า ไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมค่ะ พี่เนื้อไหมคะ มีแต่หมู พี่วาน